เอ่อโอเค สวัสดีนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเรื่อง B B บี สี่ ก็คือ inheritance หรือว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม อันนี้เอ่อต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเนื้อหาของ BMAT มันจะมีความเหมือน มันจะค่อนข้าง simplify นิดนึง ถ้าเทียบกับหลักสูตรของไทย บางอย่างมันก็จะเหมือนแบบสรุปรวบรัดมานิดนึง ถ้าฟังแล้วรู้สึก เอ๊ะเอ๊ะยังไงไม่เหมือนที่เรียนอะไรเงี้ย ก็ก็แยกแยะหน่อยละกัน โอเค เริ่มแรกก็คือ สี่จุดหนึ่ง Know the nucleus as a site of genetic material, chromosomes, uh, genes in plant and animal cells ก็คืออย่างที่เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่บท cell biology ก็คือใน Nucleus มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า genetic material ซึ่งในใน BMAT specification หรือว่าในเนื้อหาที่เขาเขียนไว้ในเว็บไซต์ของเขานะ คือใครใครสมัครเข้าไป ใครสมัครสอบเข้าไปมันจะมีเนื้อหาให้ไปดูเพิ่มเติมได้ มันจะเขียนว่าไอ้ genetic material ที่ว่าเนี่ยคือ ดี เอ็น เอ ซึ่ง ดี เอ็น เอ ก็จะพันอยู่รอบๆโปรตีนหลาย ๆ ชนิด แล้วก็ขดกันไปขดกันมากลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า linear chromosome อยู่ใน Nucleus นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คือ genetic material หรือ ดี เอ็น เอ พันกันกลายเป็นโครโมโซม แล้วแต่ละส่วนคือบางส่วนของโครโมโซมมันก็จะเป็นส่วนที่ถูกนำมาใช้ในการกำหนดลักษณะ เพื่อที่จะแสดงออกมาในสิ่งมีชีวิตนะ แต่ละส่วนนั้นในโครโมโซมนั้นๆเขาก็จะเรียกว่าเป็น genes อันนี้เราก็แค่ต้องเข้าใจนิยามมันก่อน ทีนี้ถัดมา สี่จุดสอง ก็คือจะขยายความในในแต่ละคำนิยามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แรกสุดก็คือ genes ก็คือที่เรารู้แล้วก็คือส่วนของโครโมโซมที่ทำหน้าที่แสดงออกลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ถัดมาคืออัลลีลทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอัลลีลเราต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อสิ่งมีชีวิตโดยส่วนใหญ่แบบพืชสัตว์อะไรเงี้ย มันจะต้องมีชุดโครโมโซมทั้งหมดสองชุด เหมือนกับว่าเป็นชุดข้อมูลพันธุกรรมอ่ะสองเซตก็คือชุดหนึ่งมาจากพ่อชุดหนึ่งมาจากแม่ถูกไหมทีนี้ไออัลลีลเนี่ยพอเราจะถามว่าเอ๊ะแล้วอัลลีลคืออะไรอัลลีลก็คือรูปแบบของยีน แต่ละยีนที่มันสามารถเหมือนมี express รูปแบบออกมาได้แตกต่างกัน เช่น ยีนเมล็ดถั่วสมมุติ บอกว่ายีนเมล็ดถั่วนี้จะควบคุมสีของเมล็ดอัลลีลแรกอาจจะควบคุมให้เมล็ดออกมาเป็นสีเขียว อีกอัลลีลหนึ่งอาจจะบอกว่าควบคุมมาให้เมล็ดออกมาเป็นสีเหลือง ซึ่งอัลลีลมันจะอยู่เป็นคู่ถูกไหมเพราะว่า ตัวหนึ่งมาจากแม่ อีกตัวหนึ่งมาจากพ่อ แล้วอัลลีลเนี่ย เขาจะใช้ตัวย่อเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นอัลลีลเด่นก็จะใช้ตัวใหญ่ ถ้าเป็นอัลลีลเล็กก็จะใช้ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าเป็นอัลลีลด้อยก็จะใช้ตัวเล็ก ตัวอย่างเช่น สมมุติเฉยๆนะถั่วลันเตาเมล็ดสีเขียวกับเมล็ดสีเหลือง สมมุติเมล็ดสีเขียวเนี่ยเป็นเด่น เมล็ดสีเหลืองเนี่ยเป็นด้อย เขาจะให้ลักษณะสีเขียว สมมุติว่าเป็นตัวใหญ่แล้วกัน แล้วสีเหลืองให้เป็น G เล็ก อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า เด่น ไออัลลีลเด่นเนี่ยมีแค่ตัวเดียวมันก็จะแสดงออกมาแล้วถูกไหมในในสิ่งมีชีวิตหนึ่งหนึ่ง ในขณะที่อัลลีลด้อยมันจะต้องใช้สองตัวมันถึงจะแสดงออกมาได้ คืออันนี้คือความรู้ทั่วไปมปลายสมมุติว่าเออบอกว่าเราเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง กำหนดให้เมล็ดสีเขียว เป็นเด่น คือสมมุติว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้สีเขียวเป็นเด่น แล้วเราเจอเมล็ดสีเขียวเราก็จะรู้ว่า อ๋อ มีโอกาสเป็นได้สองอย่าง คือมันอาจจะมี อัลลีล G ใหญ่กับ G เล็กก็ได้ หรือมันอาจจะมีอัลลีล G ใหญ่กับ G ใหญ่ได้ ถูกไหม ขณะที่ถ้าเจอเมล็ดสีเหลืองเนี่ยเรารู้ว่าเป็นได้แบบเดียวก็คือเป็น G เล็ก G เล็ก เพราะว่ามันเป็นด้อยมันต้องใช้สองอันมันถึงจะแสดงออกมาเนี่ยคือ อะไรที่เราเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้ไอการแสดงออกของยีนเด่นยีเอ้ยอัลลีลเด่นอัลลีลด้อยอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเข้าใจคำศัพท์อีกสองคำถัดมาก็คือคำว่าเอ่อ recessive กับ dominant dominant ก็คือเด่น recessive ก็คือด้อย ตรงตัวเลย เพราะฉะนั้นถามว่าตัว G ใหญ่หรือ G เล็กเป็น dominant allele ก็คือ G ใหญ่ถูกไหม เพราะฉะนั้น ก็ตามนี้ด้อยก็คือ G เล็ก ถัดมาสมมุติ เอ่อเอ๊ะแล้ว heterozygous กับ homozygous คืออะไร heterozygous ก็คือ hetero เนี่ยมันก็คือหมายถึงแตกต่างใช่ไหมล่ะ heterozygous ก็คือ allele คู่กันนี่แหละ ที่มันไม่เหมือนกันสองตัว คือ G ใหญ่กับ G เล็กอย่างเงี้ยตัวอย่าง หรือว่าอืม T ใหญ่ T เล็ก A ใหญ่ A เล็ก แล้วแต่ยีน ส่วน homozygous ก็คือตัวอักษรสองตัวเหมือนกัน ง่ายๆเลย เช่น G เล็ก G เล็ก G ใหญ่ G ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะใช้เรียก ชุดของอัลลีลคู่ของอัลลีลมันก็จะเรียกได้ง่ายขึ้นว่า อันนี้เป็น heterozygous ก็คือรู้เลยว่ามี dominant อันหนึ่ง recessive อันหนึ่ง แต่ถ้า homozygous dominant อ๋อ ตัวใหญ่ทั้งคู่ homozygous recessive อ๋อ ตัวเล็กทั้งคู่ อะไรอย่างนี้นะ ถัดมาคือ phenotype ทีนี้ ไอลักษณะที่แสดงออกมาเนี่ย เช่น เมล็ดเหลือง เมล็ดเขียว ห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นไม่ได้ อะไรเงี้ย เขาจะเรียกลักษณะที่แสดงออกมาว่า phenotype คือลักษณะที่เห็นภายนอก ส่วน genotype คือ เอ่อคู่ของอัลลีลอะลักษณะ ไอตัวยีนมันเป็นยังไง เช่น genotype ของ เอ่อถั่วเมล็ดเขียวเป็นไปได้สองแบบคือ G ใหญ่ G เล็กกับ G ใหญ่ G ใหญ่ genotype ของเมล็ดเหลืองก็จะเป็นได้แบบเดียวคือ G เล็ก G เล็กอะไรเงี้ยเป็นต้น คำถัดมาคือโครโมโซมเรารู้อยู่แล้วเนอะที่อธิบายไปบนสุด อันนี้คือเหมือนเป็นเทอมคร่าวๆที่ต้องเข้าใจว่า เออโดยรวมๆแล้ว คำศัพท์ที่ต้องรู้มีประมาณนี้ ทีนี้เอ่อส่วนที่เอ่อมันจะยากกว่าอย่างอื่นก็คือการเอาเทอมที่เรารู้พวกนี้เอามาประยุกต์มาคิดเลข ก็คือข้อ สี่จุดสาม Monohybrid cross ก่อนอื่นก็คือเอา A ก่อนละกัน A บอกว่า use and interpret genetic diagram to depict monohybrid หรือ single gene crosses Monohybrid คืออะไร Monohybrid ก็คือ การศึกษายีนลักษณะเดียว เช่น ศึกษาแค่ลักษณะของ เมล็ดถั่ว ศึกษาแค่ลักษณะของสีดอก ศึกษาแค่ลักษณะของห่อลิ้นได้ห่อลิ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราก็จะศึกษาแค่ยีนยีนเดียว คือตัวอักษรเดียวนั่นแหละ หมายถึงว่าตัว B อย่างเดียว ตัว A อย่างเดียว เพราะอะไร เพราะว่า เอ่อ monohybrid มันเป็นเหมือน basic ที่สุดแล้ว มันไม่ซับซ้อน มันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันระหว่างยีนอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ เหมือนเป็น basic ที่ต้องเข้าใจก่อน ข้อสอบเขาเลย เลือกมาแค่ monohybrid ก่อน แรกสุดคือต้องเข้าใจ เอ่อ genetic diagram คือ genetic diagram เนี่ยมันเหมือนเป็น เป็นอะไรที่พื้นฐานที่สุดอะง่ายๆที่สุดของการอยากจะ รู้ว่า เอ๊ะ พ่อกับแม่ผสมพันธุ์มันจะออกมาเป็นยังไง เช่น สมมุติโจทย์บอกว่า เอ่อ ถั่วลันเตา อีกเหมือนเดิม ถั่วลันเตาให้ตัวพ่อเป็น homozygous dominant สมมุติ อ่ะ โจทย์พ่อเป็น homozygous dominant ส่วน แม่เป็น เอ่อ heterozygous สมมุติ แล้ว รุ่นลูกมีโอกาสเกิดยังไงได้บ้าง การเขียน genetic diagram ที่ง่ายที่สุดแล้วแบบไม่ต้องคิดเลยมากที่สุดแล้วก็คือเขียนงี้ รุ่นพ่อใช่ไหม เราเขียนที่ เอ่อ อันนี้พูดถึงเมล็ดนะ หมายถึงว่าไอ้ที่อธิบายไปเมื่อกี้เป็นเมล็ด จะได้ใช้ตัวอย่างเดิมจะได้ไม่งง เราก็เขียนก่อนรุ่นพ่อ homozygous dominant คืออะไร คือเด่นทั้งสองอัลลีลเลยใช่ไหม แล้วเราให้ เมล็ดแทนด้วยตัว G เราก็เขียนเลย G ใหญ่ กับ G ใหญ่นี่คือพ่อนะ ส่วนแม่ heterozygous อ๋อ สองอันไม่เหมือนกันก็คือ G ใหญ่กับ G เล็ก ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ แล้วสิ่งมีชีวิต พ่อสองแม่สองชุดโครโมโซม แล้วทำไมลูกก็ยังเป็นสองรวมกันมันไม่เป็นสี่หรอคำตอบก็คือ เอ่อ มันที่มันจะต้องถูกหั่นให้กลายเป็นหนึ่งชุดโครโมโซมก่อนของพ่อมารวมกับของแม่ มันคือการสร้างแกมีตโอเคนะ คือเซลล์สืบพันธุ์ อย่างอสุจิไข่อย่างเงี้ย มันจะมีชุดโครโมโซมแค่ชุดเดียว เพื่อที่พอมันรวมกันอีกมันจะได้กลายเป็นสองนึกออกใช่ไหมโอเคนะ แกมีตเป็นอะไรบ้างของพ่อแกมีตก็อาจจะเป็น G ใหญ่ อีกอันนึง เอ้ามันก็ได้ G ใหญ่เหมือนกันอ่ะเขียนมาสองตัว แล้วของแม่เป็นอะไรได้บ้าง เราก็ลองเขียนอีก แม่เอ่อสร้างเซลล์ไข่อาจจะได้มีสองโอกาสก็คือได้ G ใหญ่กับได้ G เล็กถูกไหมพอแม่เป็น heterozygous ทีนี้พอผสมกันเพื่อให้เกิดเป็น สอง เอ็น เอ้ย ขออภัยสองชุดโครโมโซม เราก็ลองโยงเส้นดูเลย สเปิร์มตัวแรกมาจับกับ G ใหญ่ สเปิร์มตัวแรกมาจับกับ G เล็ก ตัวนี้มาจับกับนี่ ตัวนี้ก็มาจับกับ G เล็ก ได้กลายเป็นสี่แบบ เราก็เขียนไล่มา G ใหญ่ G ใหญ่ G ใหญ่ G เล็ก G ใหญ่ G ใหญ่ แล้วก็ G ใหญ่ G เล็ก ทีนี้อันนี้คือ จีโนไทป์ของรุ่นลูกแล้วนะ จีโนไทป์ของรุ่น offspring รุ่นลูก ถ้าสมมติถามว่า เอ๊ะ รุ่นลูกจะมีจีโนไทป์อะไรได้บ้าง เราก็บอกไปเลยได้ว่า รุ่นลูกมีจีโนไทป์ได้ทั้งหมดสองแบบ ก็คือ G ใหญ่ G ใหญ่กับ G ใหญ่ G เล็ก เป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ อันนี้ก็คือคำถามถัดมา คือข้อ สี่ express outcome as ratios numbers probabilities ก็คือเราจะบอกเป็นสัดส่วนได้ไหม ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้คำตอบว่า อ๋อ มันมี G ใหญ่ G ใหญ่สองอันจากทั้งหมดสี่อัน กับ G ใหญ่ G เล็กสองอันจากทั้งหมดสี่อัน ก็คือสองต่อสองหรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหม พูดอีกอย่างได้ว่าอะไร พูดอีกอย่างได้ว่า มีโอกาสได้ลูก G ใหญ่ G ใหญ่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้ลูก G ใหญ่ G เล็กห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้สมมุติคำถามไม่ได้ถาม จีโนไทป์แต่คำถามถามฟีโนไทป์ลูกที่ออกมาจะมีลักษณะใดบ้าง เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ เราก็ลองดูแล้ว เอ้ย G ใหญ่ G ใหญ่ ลูกออกมาเป็นไง Homozygous dominant ลูกออกมาก็เป็นสีเขียว G ใหญ่ G เล็ก ลูกออกมาก็ยังเป็นสีเขียว เพราะว่าเป็น heterozygous ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า อ๋อ รุ่นลูกเนี่ย เอ่อ จะมีสีเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ อันนี้คือวิธีการแจกแจงแบบง่ายที่สุด basic ที่สุดแล้ว ทีนี้ เออในเนื้อหาที่เขากำหนดให้ในเว็บไซต์ของเขา specification นะเขาก็สอนต่อไปว่า เออ ถ้าเราไม่อยากจะมานั่งโยงเส้นเป็นแผนภาพแบบเมื่อกี้อะเราสามารถแจกแจงโดยการใช้ตารางก็ได้นะ ก็คือตารางที่เรียกว่า Punnett square คือตารางในรูปนี้แหละ อันนี้แหละแหละ ก็คือเอาแม่กับพ่ออะมาไว้คนละฝั่งของตาราง แล้วก็เขียนโยงกันว่ามันจะได้อะไร อย่างโจทย์ข้อนี้บอกว่า เออตัวพ่อมี B ใหญ่กับ B เล็ก ส่วนตัวแม่ก็คือ B ใหญ่กับ B เล็ก คือ heterozygous ทั้งคู่ รุ่นลูกจะมีโอกาสได้อะไรบ้าง เราก็ลองเขียนเลยอ่า B ใหญ่จับ B ใหญ่ก็ได้ B ใหญ่ทั้งคู่ B ใหญ่จับกับ B เล็กก็ได้ heterozygous heterozygous แล้วก็ถ้า B เล็กจับกับ B เล็กก็จะได้ homozygous recessive โอเคนะ ทีนี้ลองมาแจกแจงบ้างว่ามีโอกาสเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีนี้สมมุติว่าแรกสุดขีดตรงๆเลย B ใหญ่ B ใหญ่ต่อ B ใหญ่ B เล็กต่อ B เล็ก B เล็กเป็นเท่าไหร่ เราก็นับดูนะ มันก็จะเป็นหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งถูกไหมหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งก็คือ โอกาสเจออะโอกาสได้ลูกประมาณไหน อ๋อ ตัว B ใหญ่ B ใหญ่ก็มีโอกาสหนึ่งในสี่ B ใหญ่ B เล็กมีโอกาสสองในสี่ส่วน B เล็ก B เล็กก็มีโอกาสหนึ่งในสี่แล้วสมมุติถามต่อว่า โอกาสได้ลูกเป็นสีขาวคือเป็นยีนด้อย homozygous จะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็นับเลยหนึ่งจากทั้งหมดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งจากทั้งหมดเท่าไหร่ จากทั้งหมดสี่กรณีใช่ไหมซึ่งหนึ่งจากทั้งหมดสี่กรณีมันเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใครคิดเลขช้าใครตามไม่ทัน อยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งส่วนสี่คูณร้อยไป ก็จะได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสำหรับใครที่คิดเลขช้าก็คือถ้าอยากจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็คูณร้อยถูกไหมนึกออกไหมเอาอัตราส่วนมาคูณร้อยมันก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็บอกว่าอ๋อมีโอกาสได้สีขาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมีโอกาสได้ดอกสีม่วงกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อเราก็นึกต่อดอกสีม่วงคือดอกสีม่วงคือลักษณะเด่น เพราะฉะนั้นมันจะเป็น homozygous dominant หรือมันจะเป็น heterozygous มันก็ต้องได้ดอกสีม่วง ก็คือที่เหลือถูกไหมหนึ่งกับสองรวมกันเป็นสามสามจากทั้งหมดสี่กรณีคูณร้อยก็คือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยตรงไปตรงมาเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน อัตราส่วนมันก็จะมีแค่นี้ เพราะว่าหนึ่งตัวมันมีหนึ่งหนึ่งรุ่นพ่อพ่อตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่งมันก็มีแค่คนละสองอัลลีลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการคิดเลขมันก็วนไปวนมาอยู่เท่านี้แหละ เราก็นั่งเขียนตาราง Punnett square ไป เราก็จะได้อัตราส่วนที่มันเหมือนเดิมตลอด คือเช่น เราก็จะพอคือพอคิดเลขไปสักพักเราก็จะเริ่มนึกออกว่า อ๋อ homozygous dominant รุ่นเป็นพ่อ heterozygous homozygous recessive เป็นแม่ เจอกันจะได้อะไรสมมุติ ลองนึกเล่นๆ B ใหญ่ B ใหญ่คูณกับ B เล็ก B เล็ก ลูกทั้งหมดก็ต้องออกมาเป็น B ใหญ่ B เล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเป็นต้น ทีนี้ การคิดเลขการหาอัตราส่วนก็จบไปแล้วนะ เรื่องถัดมาที่จะต้องรู้ก็คือข้อ B ข้อนี้ Family Tree หรือ Pedigree คือในข้อสอบหลาย ๆ ครั้งเขาก็จะเริ่มไปไกลมากขึ้นนิดหนึ่งก็คือ โอเค แทนที่เราจะมาบอกว่าพ่อเป็นอะไรแม่เป็นอะไร เราก็ให้ตารางแผนผังครอบครัวมาแล้วกัน สมมุติว่า พ่อกับแม่ ต้องต้องบอกงี้ก่อนว่าในการอ่านแผนผังครอบครัวเนี่ย มันมีวิธีอ่านง่ายๆเบสิกที่สุดก่อนก็คือให้ผู้หญิงเป็นวงกลม โอเคนะ ให้ผู้ชายเป็นสี่เหลี่ยม แล้วการขีดเส้นก็คือแต่งงานกันเหมือนมีลูกด้วยกัน สมมติผู้ชายผู้หญิงคนนี้มีลูกด้วยกัน แล้วลูกออกมาทั้งหมดสามคน มีผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงสองคน แล้วสมมุติว่าผู้หญิงคนนี้ไปแต่งงานกับคนอื่น เราก็จะเขียนอย่างนี้ต่อ แล้วก็ต่อไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ แล้วในหลาย ๆ ครั้ง อันนี้เราต้องระวังให้ดีคือหลาย ๆ ครั้ง โจทย์ก็จะบอกว่า เอ๊ะ แต่ว่าในแผนผังครอบครัวนี้มีบางคนเป็นโรคอะไรสักอย่าง เช่น เป็นโรคหนึ่งที่ชื่อว่าสมมตินะ ชื่อว่า cystic อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ BMAT เขาก็พูดถึงบ่อยๆ fibrosis เดี๋ยวนะ เขียนอย่างนี้หรือเปล่า ไอ้โรคนี้เนี่ย cystic fibrosis เนี่ย มันก็คือโรคที่คล้ายๆว่าพอเกิดมาแล้วมันก็จะมีเหมือนเมือกอยู่ในอวัยวะภายในอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเป็นโรคที่เป็นยีนด้อยอ่าสมมติโจทย์บอกมาแล้วว่า cystic fibrosis เป็นโรคที่เป็นยีนด้อย แล้วใครก็ตามในครอบครัวนี้ที่มีโรคนี้จะแทนด้วยสีดำเอ้ยจะจะแทนด้วยการระบายสีทึบในคนคนนั้นอ่ะสมมติว่ามีลูกอีกสองคนสามคน ทีนี้ให้ให้ภาพมาแค่เนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครใครไม่เป็นใครมีจีโนไทป์ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะต้องเหมือนคิดย้อนกลับไปอ่ะคือข้อสอบเขาก็จะพยายามให้เราคิดแบบคิดย้อนไปคิดย้อนมาว่าด้วยข้อมูลที่เรามีเราจะรู้อะไรได้บ้างอย่างเช่นเรารู้ว่า cystic fibrosis เนี่ยเป็นยีนด้อยแล้วไอ้คนสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นผู้ชายคนเนี้ยอันนี้รุ่นสมมติ D parent นะแล้วก็ลูก เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง คนแรกมีอาการ cystic fibrosis เรารู้เลยทันทีว่ารุ่น เอฟ หนึ่ง คนแรกคนนี้มีจีโนไทป์เป็นยังไงสมมติ cystic อันนี้ให้มันเป็นตัว F กันนะลักษณะด้อยถ้าลักษณะเด่นก็ให้เป็นตัวใหญ่ลักษณะเด่นก็คือไม่มีอาการลักษณะด้อยก็คือเป็นโรครู้ได้ทันทีว่าวันนี้ฟีโนไทป์เอ้ยจีโนไทป์ต้องเป็นเล็ก F เล็กถูกไหมเพราะโรคมันเป็นโรคที่เกิดจากยีนด้อยมันต้องเป็นทั้งคู่คือมันต้องเป็น homozygous recessive มันถึงจะป่วยโอเคนะนี่เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนอื่นเป็นอะไรต่อเราก็ต้องรู้แล้วว่ามันได้ F เล็ก F เล็กเนี่ยมันต้องเอามาจากพ่ออันหนึ่งต้องเอามาจากแม่อันหนึ่งแต่เอ๊ะพ่อกับแม่ไม่เห็นจะป่วยเลยเพราะว่าพ่อกับแม่มี F เล็กตัวเดียวก็จะต้องเป็นอย่างนี้ถูกไหมเพราะว่าพ่อมี F เล็กตัวหนึ่งแม่มี F เล็กตัวหนึ่งก็เลยส่งมาให้ลูกได้พ่อกับแม่ที่มี F เล็กตัวเดียวคือไม่แสดงอาการแต่ทำให้ลูกป่วยอย่างเงี้ยเราใช้คำศัพท์ที่เรียกการเป็น heterozygous แล้วไม่มีอาการว่า carrier หรือว่าเป็นพาหะนำโรคโอเคนะทีนี้เออเรารู้ของใครได้อีกเราก็ต้องรู้แล้วว่าไอ้คนเนี้ยคนป่วยอีกคนนึงเป็น F เล็ก F เล็กแสดงว่าสองคนนี้ก็ต้องเป็น carrier เหมือนกันใช่ไหมว่าจะต้องเป็น F ใหญ่ F เล็ก F ใหญ่ F เล็กอย่างนี้ส่วนลูกคนนี้เรารู้แน่ว่าเขาไม่ป่วยเพราะฉะนั้นมี F ใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้พอฟีโนไทป์เขาคือไม่ป่วยเขามี F ใหญ่ตัวหนึ่งก็คือไม่ป่วยแล้วอันเนี้ยคือเราก็คิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆในในโจทย์ก็จะถามว่าคนนี้มีโอกาสเป็นตรงไหนได้บ้างอันนี้มีโอกาสเป็นจีโนไทป์อะไรได้บ้างคนไหนมีโอกาสป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็แค่คิดย้อนไปย้อนมาแบบนี้เท่านั้นเองอันนี้คือ pedigree หรือ family trees โอเคนะ A ผ่านไปแล้ว B ผ่านไปแล้ว C ผ่านไปแล้ว D understand the concept of inherited conditions. Inherited condition ไม่มีอะไรมากก็คือแบบอาการที่มันส่งต่อมาในรุ่นสู่รุ่น ตัวอย่างอย่างหนึ่งก็คือ cystic fibrosis นี่แหละ ก็คือตัวอย่างที่ BMAT ที่เป็น specification เขาเขียนตัวอย่างไว้ให้ว่า cystic fibrosis คือตัวอย่างของ condition ที่เป็นยีนด้อยที่ส่งต่อมาทางพันธุกรรมได้ ส่วนตัวอย่างของ inherited conditions ที่เป็นยีนเด่น ก็คืออาการ polydactyl ตัวอย่างเช่นการ polydactyl dactyl มันก็คือแบบรากศัพท์มาจาก dactyl dactylus อะไรเงี้ย ที่แปลว่านิ้ว ส่วน poly ก็คือมีมากมายใช่ไหม polydactyl ก็คืออาการนิ้วเกิน มันเป็นเหมือนความ คือมันเป็นอาการหนึ่งที่เกิดจากยีนเด่น คือใครก็ตามที่มีอัลลีลเด่นของ polydactyl เนี่ยก็จะมีนิ้วเกิน เช่นมีมีห้านิ้วมีหกนิ้ว คือคนปกติมีห้านิ้วสองข้าง คนนี้ก็อาจจะมีข้างหนึ่งหกนิ้วข้างหนึ่งห้านิ้วอะไรเงี้ย คือมีนิ้วเพิ่มมา อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของ inherited conditions ที่อยู่บนยีนเด่น สุดท้ายและข้อ E คือ most phenotypic features are the result of multiple genes rather than a single gene inheritance คือที่เราอธิบายไปเมื่อกี้อย่างการห่อลิ้นสีของเมล็ดอะไรเงี้ย เราพยายามพูดให้มันดูเหมือนว่ามันมียีนแค่ยีนเดียว คือยีนตัว B บ้าง ยีนตัว G บ้าง ที่เป็นตัวกำหนดลักษณะที่จะออกมาว่ามันจะเป็นสีเขียวหรือจะเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงคือมันมีลักษณะหลายลักษณะมากในร่างกาย เช่น ความสูงน้ำหนัก ที่มันเกิดขึ้นจากยีนจำนวนมาก ยีนจำนวนมากส่งผลต่อลักษณะเดียวกันนึกออกใช่ไหมทีนี้ไอยีนอันเนี้ยคือมันคือความเป็นจริงอย่างหนึ่งเลยว่าว่าลักษณะแต่ลักษณะอาจจะไม่ได้กำหนดด้วยยีนตัวเดียวเสมอไป แต่มันอาจจะคนจะสูงจะเตี้ย มันก็ไม่ได้มีแค่ส่วนสูงสองแบบใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนทั้งโลกมีสูงร้อยกับสองร้อยเมตรเอ้ยสองร้อยเซนติเมตรเท่านั้นอะไรเงี้ยความเป็นจริงคือคนมีความสูงหลายเฉดมากมันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของยีนเด่นเอ้ยของอัลลีลเด่นอัลลีลด้อยในจำนวนยีนทั้งหมด รวมกับสภาพแวดล้อมอีกอะไรอีก อันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนอีกข้อหนึ่งที่ต้องรู้ว่าลักษณะอย่างส่วนสูงน้ำหนักอะไรพวกเนี้ยมันเกิดจาก multiple ยีนไม่ใช่เกิดจากยีนยีนเดียว อันนี้ก็คือ คร่าวๆของบทเรื่อง inheritance ส่วนลักษณะ ดี เอ็น เอ มันจะส่งทอดไปยังไงอะไรเงี้ย เราก็จะต้องไปอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งในบทถัดไปก็คือบทของ ดี เอ็น เอ แต่ว่าการการหลักๆของบท inheritance ที่อยากให้เข้าใจก็คือ เราต้องคำนวณได้หาสัดส่วน percentage ของการป่วยการไม่ป่วย การมีอาการไม่มีอาการได้ ก็คือจะครบวัตถุประสงค์ที่ BMAT เขาต้องการแล้วประมาณนี้แหละ